Getting more.
อย่างตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเป็น new product ของทาง CCS ที่ร่วมกับทาง e f i l u x ที่เป็น partner ของเราเป็นตัว product กันน้ำที่เหมาะสำหรับลายพวกความชื้นสูง หรือว่ามีคล้ายๆเหมือนละอองน้ำก็จะเป็นตัว IP69 แล้วก็ 67 ที่ช่วยในการกันน้ำ waterproof อยู่ค่ะ ตัวนี้จะเน้นเป็นตัวเลนส์ค่ะที่ร่วมกับตัว Vigo
วีโก้
ของ ใช่ Vigo Lens ใช่ แล้วก็ใช้ตัว Lighting ของ CCS ที่เป็นลักษณะของดู inner ในกระป๋อง
อืม
ก็จะเป็นในลักษณะของการที่เราคลี่ภาพออกมาค่ะ ก็จะเห็น defect ข้างใน เพราะบางทีถ้าเป็นเลนส์ C mount ทั่วไปกับ Lighting Ring Light ปกติมันอาจจะไม่ได้มองตัว defect หรือรอยได้ลึกเท่าตัว inner lens กับตัว Lighting ของ
โอเค
ทาง CCS ค่ะตัวกล้องอะค่ะ SWIR เลนส์ SWIR แล้วก็ไฟ SWIR
กล้อง SWIR ด้วย
ใช่ทั้งหมดค่ะ เพราะว่าถ้าใช้กล้องธรรมดา มันจะมองไม่ตอบสนองต่อความยาวคลื่น SWIR เหมือนกัน หรือถ้าใช้กล้อง SWIR แต่ใช้เลนส์ธรรมดาก็จะไม่รองรับ
ดูหน่อยนะ
อย่างนี้ค่ะ มันจะมีหยดน้ำที่อยู่บนพื้นผิว ก็จะมีคล้ายๆเหมือน contrast ที่แตกต่างกัน ของทาง CCS นะคะก็จะมีการร่วมโปรเจกต์กับทาง Epson Robot ก็จะมีการใช้ตัว Ring Light แล้วก็ UV ของทาง CCS แต่ตัว System อะค่ะกับตัวกล้องก็จะ based on ตัวซอฟต์แวร์ของ Epson ที่จะมาลิงก์ทั้ง System ได้ ก็ถ้าสมมติลูกค้ามีโปรเจกต์ในการใช้ robot อะค่ะก็สามารถมาจอยร่วมกับ Epson Robot แล้วก็ทาง CCS Lighting ได้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเลนส์ Fujifilm อันนี้ก็จะเป็น partner ของทาง CCS เหมือนกันค่ะ ก็จะโดดเด่นเรื่อง High Resolution แล้วก็ลด vibration ในการที่สมมุติลูกค้า install ไปแล้วมีความสั่นเกิดขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะลด vibration ไปเลย แล้วก็เป็นตัวOptech Sensor ที่ค่อนข้างมีหลากหลาย category ในการเลือกใช้อยู่ค่ะ ทั้งตัวที่มันเป็นPhoto Displacement แล้วก็จะมีในส่วนของ IO Link ที่สามารถลิงก์ตัวเซนเซอร์ได้หลายอัน แล้วก็ combine ร่วมกัน แล้วก็ลิงก์กับ PLC เป็นระบบรวมได้ด้วย แล้วก็จะเป็นตัว Color Sensor ด้วยค่ะ
ที่ข้างนี่มีเลยไปกันนะ อ๋อวันนี้ผู้ฉีด
Getting more. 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 Getting more.